สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผม Chao Doi นะเพื่อนๆเพื่อนๆเนาะ Chao Doi ก็มาทำงานก็ได้ประมาณ2 เดือนกว่าแล้วเนาะที่จีนเนาะ2 เดือนเนาะ อย่างน้อยเราก็ต้องมีเงิน มือ20,000กว่าแล้วนะเพื่อนๆ แต่พอดีว่า ผมต่อตีหนี้เขาด้วยนะต่อจ่าย ไอ้ ค่า GoPro เนาะค่า GoPro เนาะพอแล้วตอนนี้ก็ยังไม่หมดเนาะเพราะพอดีว่าเขาให้พอเดือนละพันเดือนละพันแต่ พอไปเยอะนะ2 เดือน ไอ เดือนนี้เนาะเราก็ มีเงินเก็บ หักค่ากับข้าวค่ากินอะไรก็เหลือประมาณ มือกว่านิดๆ11,000ประมาณนั้นเลยเนาะ ถ้าไม่มีตีนี่ก็น่าจะได้ เยอะกว่านี้เนาะ ตอนก็เหลือประมาณ10,000กว่านะเพื่อนๆ10,000พอโอไป11,000นะเพื่อนๆ11,000พอดีว่าผมก็เลยให้เขา ให้ทำบ้านเนาะ หาแพะนะตอนนี้ก็ ซื้อแพะไปแล้ว8 ตัวนะเป็ด ซื้อที่บ้านนี่แหละเพื่อนๆคนในบ้านนี่แหละป้าๆในบ้านนี่แหละ ซื้อประมาณ14,000เนาะ14,000ได้ประมาณ8 ตัวเนาะก็ละพอดีเนาะราคาที่ ถูกกันนะถ้าซื้อที่อื่นเนี่ยเนาะ ในค่ารถค่าน้ำมัน อะไรต่างๆค่ากินอะไรต่างๆมันได้จะเยอะเยอะกว่านี้ล่อไปเป็น20,000กว่าเลยเนาะ ก็เลยซื้อที่บ้านมันก็เลยพอดีเนาะราคา ถูกใจอะเนาะ แล้วก็ อนาคตเนาะข้างหน้าเนาะไอ้ Chao Doi อนาคตไอ้ไม่ใช่ ไอ้อีก2-3 เดือน4-5 เดือนถึงสงกรานต์เนาะกะว่า Chao Doi กะว่าจะ เก็บเงินเนาะแล้วก็ซื้อควายต่อเนาะ ควายต่อเพราะว่าเรา ควายนี่มีแค่ตัวเดียวนะเพื่อนๆต้องซื้อเพิ่มควายอีกเนาะ กะว่าสงกรานต์เนี่ยว่าจะซื้อสัก2-3 ตัวเนาะ เพราะว่าควายที่ พ่อให้มาเนาะ พ่อให้มาก็ประมาณ2 ตัวนะแล้วก็ออกด้วยตัวหนึ่งตอนนั้นผมไม่ได้อยู่บ้านไงมัน ควายมันดื้อเนาะเขาก็เลี้ยง ไม่ไหวเนาะ เลี้ยงพ่อตาเลี้ยงไม่ไหวเนาะก็แล้วคนที่บ้านก็เลี้ยงไม่ไหวก็เลยขายต่อ เนาะ ขายแล้วก็ซื้อใหม่ตัวเนี้ยเนาะควายตัวเนี้ยเนาะที่ตอนนี้กำลังเลี้ยงอยู่ก็มาจากพม่าเนาะตอนนี้คลอดลูก1 ตัวแล้วเนาะ เขาลือ1ตัวแล้วก็ ควายที่เราแพะที่เราไปซื้อ ที่พม่าเนาะ มันก็มีประมาณ6ตัวนะเพื่อนๆ6ตัว 6ตัวแล้วก็ ออกลูกที่พม่า น่าจะ1ตัวเลยเนาะแต่มันก็เสียชีวิตตาย แล้วก็ตามมาเลี้ยง ที่บนดอย แล้วก็มันก็ตายอีกตัวหนึ่งเนาะ ก็คือนี่แหละ การที่เราดูไม่ดีดูแลไม่ดีเนาะมันก็จะประมาณนี้ <laughs> มันก็จะ ตายไปบ้านขายไปบ้านมันก็เลย ขาดทุนประมาณนี้เนาะถ้าเรามีเวลาดูแลมันดีกว่านี้มันก็ ไม่น่าจะตายอย่างนี้เนาะ ที่มันตายที่ บนดอยนะ เนื่องจากว่ามันโดนหมากัดอ่ะ มันก็ตายเนาะ เดือนนี้เนาะเราก็3ไปแล้ว8ตัวนะเพื่อนๆแล้วก็อนาคต คณะเดี๋ยวเราจะซื้อเพิ่มอีกว่าจะสงกรานต์ว่าจะซื้อ ควายเพิ่มอีกสัก2-3ตัวเนาะสงกรานต์เนาะกะว่าจะเก็บเงินเนาะเพื่อนๆดูบรรยากาศ การซื้อแพะกันเลยไปดูกันเลย
ตัวเอ๋โอเค โอเคทางนี้ทางนี้โอ้ยอยากได้ตังค์ไหมเอาแบงค์ไป <laughs> เออแม่ ตัวนี้ไม่ยอมไปเลยไปไป ไปบ้านใหม่เถอะลูก ไป <laughs> ไม่ยอมไป นี่ได้มาแล้วจะได้กลับมาอยู่กับคุณ แม่แล้วนะเอา ดีใจไหม นี่ ยังไข่ตัวหนึ่งนะคะนี้นี่พิเศษที่สุดเขาฝากบอกว่าให้ดูแลให้ดีด้วยนะเขาเป็นห่วงเนี่ย <laughs> เจ้านายเก่าเป็นห่วง <laughs> หนูโตมากับนมนะคะ นมโฟโมรสจืด กลับมาครบแล้ว ดู 2 4 6 8จ้า อยู่นี่อันนี้นี่อยากเข้ากล้องตลอดเลยตัวเล็กนี่ อันนี้ชื่อน้องนมจืดนะคะ <laughs> ตัวเล็กที่สุดตัวผู้นะคะตัวนี้น่ารักค่ะตัวเล็ก หนูจับดิ จับหัวได้ไหมจับหัวได้ไหมน่ารักไหมคะ น่ารักไหม น่ารักไหมคะฮะน่ารักไหม เฮ้ เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ <laughs> เฮ้ย แป๊บแป๊บ แป๊บ หนูขายแพะหรือเปล่าคะ ฮะหนูมาขายใช่ไหมคะหรือว่าหนูมาโฆษณา ฮะอยู่ๆโฆษณาแพะใช่ไหมคะ ทางนี้ทางนี้ตัวเล็กทางนี้ เนี่ย ตาเองตาเองหนูจับดู จับได้อันนี้ ชื่อ หืม ใช่แพะ
เพื่อนๆซึ่งตอนนี้ ครูการก็ไปซื้อ แพะ เข้าบ้านไปที่เรียบร้อยเนาะก็ เราก็ประมาณแพะที่ซื้อ ไปก็ประมาณ 14,000เนาะเพื่อนๆ 14,000เนาะ เพื่อนๆซึ่งตอนนี้ แพะ รัวสัตว์รัวแพะรัวควายก็ประมาณ16ชีวิตเนาะเพื่อนๆซึ่ง เดี๋ยวตอนนี้มันมี16ตัวเดี๋ยว เราว่าแผนว่าสงกรานต์เนาะ ว่าจะซื้อควายเพิ่มเนาะแล้วก็ ไม่ควายก็แพะนี่แหละเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะ ซื้อเพิ่มนะเพื่อนๆอีกอย่างแล้วก็ไอ้เนาะแพะเนาะที่ซื้อมาเนาะบาทตัว2ตัวมะมันก็ท้อแล้วเนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะ มีลูกมีหลานอะไรออกมันก็น่าจะ67 4ตัวเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันเยอะขึ้นเมื่อไหร่นะเดี๋ยวเราก็จะจ้างคนอื่นเขาเนาะเพื่อนๆ คนอื่นเขา ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราก็กะว่าจะให้ครูการและคนที่บ้านดูแลไปก่อนเนาะเพื่อนๆ <coughs> เพื่อนๆไอคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ฝาก กด ติดตาม ฝากของ Chao Doi ด้วยเนาะว่า มันจะไปในทางที่ไหนมันจะสับมันจะเยอะขึ้นขนาดไหนนะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ เราก็จะถ่ายประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ